สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับกับผมโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้นะครับมาดูเรื่องราวของโค้ชเก่านะครับที่ออกมาพูดถึงเส้นทางของเจ้าหนูวิลเลียมนะครับที่ปีที่แล้วเขาคุมทีมมา เขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของดาวิดอาราบานะครับก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยอยากได้ในเดือนมกราคมนี้โอริกี้เองก็มีโอกาสอาจจะย้ายออกจากทีมรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากไว้ด้วยนะครับมาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับ นะ เรามาเริ่มกันที่เมื่อวานนี้ มาดูสถานการณ์นักเตะเจ็บของเรากันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างแน่นอนครับฟาบินโญ่นะครับก็เป็นคนที่บาดเจ็บในเกมล่าสุดแล้วก็เป็นการเจ็บกล้ามเนื้อครับ นะแล้วซึ่งเจนคอปก็พูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าโอ้โห สิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้เกิดขึ้นนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับแล้วถามว่าจะพักเท่าไหร่ผมก็พูดไปในไลฟ์สดเมื่อวานแล้วล่ะใน stream นะครับว่า อาการบาดเจ็บ hamstring เนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับต้องไปรอผลการสแกนซึ่งล่าสุดผลการสแกนยังไม่มานะครับเพื่อนๆ ถ้าสแกนออกมาแล้วเป็นอาการบาดเจ็บแค่ระดับหนึ่ง ประมาณ สิบถึงสิบ สิบกว่าวันเนี่ยสิบวันก็อาจจะหายแล้วแต่ถ้าระดับสองระดับสามระดับสี่ก็ไล่เรียงกันไประดับสี่ระดับฉีกขาดได้เยอะเนี่ยอาจจะเป็นเดือนแต่ซึ่งเราไม่รู้ว่า ฟาบินโญ่จะเจ็บระดับไหนซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตผมจะอัปเดตกันให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเฮนโดเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเฮนโดโดนเปลี่ยนตัวเนี่ย เจ็บหรือเปล่าซึ่งผมก็วิเคราะห์ไว้ใน เจาะหลังเกมเมื่อวานนี้แล้วว่าไม่ใช่หรอกคงเป็นเจอร์เกนคล็อปเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเพื่อ save แรงซึ่งใช่จริงๆครับเจอร์เกนคล็อป เปลี่ยนตัวเพื่อ save แรงครับเจอร์เกนคล็อปยืนยันชัดเจนว่า วางแผนไว้ว่าให้เฮนโดลงเล่นแค่สี่สิบห้านาทีแล้วก็จะสลับเอาไวนาดุมลงเล่นอีกสี่สิบห้านาทีเพื่อเป็นการ เก็บร่างกายไว้ด้วยไม่อยากจะให้นักเตะต้องมาเล่นเยอะๆแล้วเดี๋ยวเจ็บหนักนะครับนี่แล้วก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญด้วยนะครับ นักข่าวถามต่อนะครับว่าแล้วโจเอลมาติปเนี่ย มีโอกาสที่จะหายกลับมาทันเจอเวสต์แฮมไหมอันนี้คือถามหลังเกมที่ เอาชนะเมื่อวานนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเจนเขาบอกว่าเดี๋ยวรอดู ณตอนนี้เนี่ยมันยังตอบได้ยากเรามันมีโปรแกรมการแข่งขันเยอะมากนะครับเดี๋ยวแข่งกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เจนเขาบอกว่าเมื่อมันแข่งถี่แบบนี้มีเวลาต่อนัดให้เตรียมทีมแค่สามวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฝืนใช้นักเตะได้แบบ นักเตะเพิ่งหายกลับมา แต่ยังไม่ได้เรียกฟิตเราก็ส่งลงไม่ได้นักเตะยังไม่หายเจ็บก็ส่งลงไม่ได้หรือนักเตะที่กำลังใกล้จะฟิตก็ยังไม่เสี่ยงส่งลงทันทีไม่ได้มันต้องให้นักเตะฟิตเต็มถังก่อนถึงจะลงเล่นได้นั่นคือสิ่งที่เจนคอปพยายามบอกนะครับแล้วก็บอกว่าให้รอดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับในรายของมาติปนะครับ นะ ทีนี้มาดูอื่นๆกันบ้างนะครับสำหรับเก็บตกควันหลงเมื่อวานนี้นะครับ ก็อดัมลาลาน่าครับเมื่อวานนี้แกไป นั่งเป็นกูรูทางทีวีของ บี ที Sport นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ เป็นเป็นอดัมลาลาน่านะกับปีเตอร์เคาที่อยู่ด้วยกันนะอันนี้ให้นึกภาพตามก่อนนะอ่ะโอเคนักข่าวก็มันไม่ใช่นักข่าวดิเหมือนกับรายการทีวีอ่ะเวลาแบบ เวลาแบบพูดหลังเกมแชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็ถามลาลาน่าว่า เรื่องฟอร์มของโชต้านะครับ ลาลาน่าก็ชมเดียโก้โชต้านะครับว่าโอ้ผมคิดว่าเขาเนี่ย ยอดเยี่ยมมากเลยนะแล้วคุณเห็นว่าเขาเล่น สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เล่นกับพวกสามแนวรุกได้ ซึ่งผมเนี่ยอดัมลาน่าบอกว่าผมเนี่ยนั่งคุยกับคลันชี่คลาวชี่คลาวชี่ก็คือปีเตอร์เขาน่าจะสนิทกันด้วยในทีมชาตินะครับนะผมคุยกันมาว่ามันยากนะใครก็ตามที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลในตอนเนี้ย ที่มีสามประสานแดนหน้าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยใครจะย้ายมาเนี่ยแล้วจะมาปรับตัวได้เร็วแล้วจะมาแบบทำงานหนักและสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยมันยากนะแต่ แต่โชต้ามาด้วยความมั่นใจ แล้วทำได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คือออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมนั่นแหละอดัมลาน่าสนจะบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าโชต้าต้องรอโอกาสใช่แต่ว่า โชต้าคว้าโอกาสไว้ได้และพิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังสามารถโอ้โหพัฒนาและไปได้ไกลกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับอดัมลาน่าเปรียบเทียบกับการออกสตาร์ทของตัวเขาเองกับตัวของโชต้าด้วยว่าต่างกัน นะเขาบอกว่าโดยส่วนตัวนะตอนที่ผมย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยไอ้ตอนที่ตอนที่เจอร์เก้นคล็อปย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับและรวมไปถึงตอนที่ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยใช้เวลาในการปรับตัวกับลิเวอร์พูลอยู่นานพอสมควรอดัมลาน่าบอกและโดยเฉพาะยิ่งการเล่นกับระบบของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยใช้เวลา ปีถึงปีครึ่งเลย นะกว่าจะแบบเออปรับตัวได้แต่เราลองมาดูสิลองมาดูสิ่งที่โชต้าทำดิปรับตัวได้รวดเร็วมากนะครับดังนั้นเขาก็เทียบเลยว่า โชต้าปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้เร็วกว่าเขามากเลยนะครับนั่นนี่คือบทสัมภาษณ์ของโชต้าเมื่อวานนี้ผมพูดว่าโชต้าผมพูดในไลฟ์สดว่าโชต้ายิงลูกที่ หนึ่งพัน คือปากมันลั่นคือผมรู้ครับว่าลูกที่ หนึ่งหมื่น แต่หลายๆครั้งครับมนุษย์เราเนาะมันก็มีเขาพูดแบบสมองคิดอีกอย่างสิ่งที่พูดออกมาอีกอย่างและไม่รู้ตัวดังนั้นก็ขออภัยไว้ตรงนี้ว่าจริงๆมันคือ หนึ่งหมื่น นะครับมันไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะ ทีนี้มาดูกันที่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันบ้างนะครับนักข่าวก็ถามว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โห เปลี่ยนบอลข้ามฝั่งเป็นว่าเล่นเลยแบบว่าจ่ายบอลข้ามฝั่งจ่ายบอลข้ามฝั่งแบบสวิตช์แกนเปลี่ยนแกนเร็วๆอ่ะ ทำไมถึงชอบเล่นแบบนั้นนะอาร์โนก็ตอบกับนักข่าวว่าอืมผมว่ามันมันเป็น วิธีการเล่นที่ พอเล่นแล้วมันสร้างผลได้เลยนะการเปลี่ยนบอลข้ามฝั่ง สี่สิบห้าสิบ หลาเนี่ยถ้าทำได้อย่างแม่นยำและเปลี่ยนบอลได้เนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้โดยเฉพาะแนวรับคู่แข่งเนี่ย งงแล้วจะเสียจังหวะ จะเดาทางไม่ถูกว่าเอ้ยพอบอลมันเปลี่ยนฝั่งเนี่ย มันจะงงงงงวยอยู่ช่วงหนึ่งอยู่แป๊บหนึ่งซึ่งแล้วนั่นแหละมันทำให้มันเกิดพื้นที่ในสนามเมื่อคุณเปลี่ยนบอลซ้ายเป็นบอลขวาได้อย่างแม่นยำนะครับ มันจะทำให้พื้นที่สนามดูใหญ่ขึ้นอะไรลักษณะนี้เลยนะครับคือสร้างพื้นที่ให้กับทีมได้เลยเราลองนึกภาพว่าเราโล้ฝั่งซ้ายไปโล้ฝั่งขวามาเนี่ยแล้วเมื่อวานนี้เทนต์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับนะ แล้วก็มีช็อตอย่างที่เราเห็นในสนามนะครับโยนเปลี่ยนฝั่งลูกนี้เนี่ยทุ่มกับทุ่มปุ๊บชากิรี่เคาะบอลคืนแล้วก็เทรนต์ก็ volley เลย volley เปลี่ยนฝั่งแล้วแม่นมากครับไปถึงถึงอ่าถึงโรเบอร์สันแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพครับว่า พอเปลี่ยนฝั่งปุ๊บบอลมันโล้ไปอีกฝั่งเนี่ยพื้นที่ด้านนี้ว่างไงมันมันคือการสร้างพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่พูดไปแล้วว่าเทรนต์อาร์โนได้ Man of the Match ทั้งในการโหวตของเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลแล้วก็ โดยส่วนตัวของผมด้วยบอกไปแล้วครับแล้วก็ดูสถิติเขาสร้างสรรค์โอกาส key pass สี่ครั้งมากที่สุดในสนามยอดเยี่ยมครับ เทรนต์อาร์โนยังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องอื่นด้วยนะครับให้สัมภาษณ์ชมไปที่ลีสวิลเลียมนะเมื่อวานนี้เขาบอกลีสวิลเลียมเนี่ยยอดเยี่ยมนะ เขาทำผลงานได้ดีในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาปีที่แล้วอาจจะไม่ได้อยู่กับเราไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรามากแต่ปีนี้เขาได้รับโอกาสแล้วเขาก็ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้จัดการทีมนะเทรนต์พูดอย่างนั้นนะแล้วก็เขาบอกว่าลีสวิลเลียมเนี่ย เล่นยอดเยี่ยมแล้วแถมยังไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่พลาดอะไรแบบนี้ให้เห็นเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วเชื่อว่า ในช่วงหลายสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยโอกาสอาจจะมาถึงเขาด้วยซ้ำนะครับซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆนะเทรนต์เองก็มีเส้นทางที่คล้ายๆวิลเลียมเหมือนกันคือได้รับโอกาสตอนที่ผู้เล่นบาดเจ็บตอนนั้นเราน่าจะจำกันได้เนาะนาธาเนียลคลายบาดเจ็บแล้วมันโอกาสก็ตกมาถึงเทรนต์อาร์โนแล้วก็ทำให้เขามีทุกวันนี้นะครับ นอกจากนี้เทรนต์ยังกล่าวชมไปถึงดิโอโกโชต้าด้วยว่าโอ้นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจากผู้เล่นใหม่ที่เราเซ็นมาคือเข้ามาสร้างความแตกต่างและดูสิ่งที่เขาทำดิเขาสร้างความยอดเยี่ยมทั้งในสนามและนอกสนามนะสำหรับดิโอโกโชต้านะครับเราเคยเจอเขามาแล้วตอนที่เขาอยู่วูฟนะเรารู้ดีว่าเขาเก่งแล้วเขาทำอะไรได้บ้างแล้วมันเป็นเรื่องยอดเยี่ยมที่เขาย้ายมาอยู่ทีมเรา นะแล้วเขาสามารถปรับตัวได้เร็ว เล่นได้ทันที แล้วก็หวังว่าเขาจะสร้างสรรค์ประตูให้กับเราได้มากมายหลังจากนี้ นะนี่คือเทนชมดิโอโกโชต้าเมื่อวานนี้ก็แอสซิสต์ให้กันนะครับ ในเกมที่เจอกับมิดทิลแลนด์ส่วนรีสวิลเลียมเนี่ยก็ ออกมาโพสต์เมื่อวานนี้ครับพอหลังจาก เล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกเสร็จเขาบอกว่าโอ้ดีใจที่ได้ประเดิมในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทีมเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทุกๆคนนะแล้วก็เก็บได้สามแต้มและที่สำคัญเก็บ clean sheet ได้นะ เพื่อนๆหลายๆคนในทีมไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือใครหลายๆคนก็มาคอมเมนต์นะครับนี่แสดงเห็นถึงสปิริตในทีมเลยนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันโพสต์เป็นอีโมจิรูปเบ่งกล้ามแล้วก็รูปปรบมือนะครับกัปตันมาจอร์จอาร์เชเบิร์กก็เล่นได้ยอดเยี่ยมมากจอร์จอาร์เชเบิร์กคือโค้ชผู้รักษาประตูดิโอโกโชต้าก็บอกว่า big man แล้วก็ตบมือ นะเคอร์ติสโจก็ใช้เป็นรูปไฟนะครับชากิรี่ก็บอกว่าทำได้ดีมาก well done big lad นะไอ้เจ้าไอ้เจ้าร่างยักษ์ไอ้เจ้ายักษ์ นะ โจโกเมสก็ปรบมือนะครับฮาวิเอเลียตก็ส่งอีโมจิลูกไฟแล้วก็ yes big man นะครับแล้วแอนดี้โรสันก็ is big man และหลายคนเรียกว่า big man ดังนั้นเราน่าจะได้ฉายาของเจ้าวิลเลียมแล้วล่ะจะไม่ big man ได้ยังไงครับจะไม่เป็นไอ้เบิ้มได้ไงเจ้าเบิ้มได้ไงครับก็โอ้โหสูงเกือบสองร้อยเซนอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบปลายๆนะครับ ตัวตัวสูงจริงๆสูงกว่าเจอร์เกนคล็อปอีกนะครับ ทีนี้พูดถึงรีสวิลเลียมแล้วอย่างที่ผมเกริ่นไว้บนพาดหัวนะเรามาดูโค้ช ของวิลเลียมเมื่อปีที่แล้วกันดีกว่าโค้ชของรีสวิลเลียมเมื่อปีที่แล้ว แน่นอนครับรีสวิลเลียมเนี่ยเป็นนักเตะของเราครับเป็นนักเตะดาวรุ่งเป็นเยาวชนของเราแล้วปีที่แล้วเนี่ย ถูกปล่อยยืมไปให้กับสโมสรคินเดอร์มินสเตอร์ ฮาเลียนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่เป็นสโมสรในนอกลีกสโมสรทีมนอกลีก นะครับ ย้ำอีกทีนึงว่าเป็นสโมสรทีมนอกลีกนะครับ ซึ่งวิลเลียมก็ไปเล่นนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ได้อย่างยอดเยี่ยมทีนี้มันก็ต้องมาฟังจากปากอ่านนี่คือภาพตอนที่เขาอยู่กับสโมสรดังกล่าวนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาพูดถึงโค้ชคนนี้คนนี้เขาชื่อว่ารัสเซลเพนครับ รัสเซลเพนปีที่แล้วเป็นผู้ช่วยโค้ชเออแต่ปีนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วแต่ ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชแล้วแต่ปีที่แล้วตอนที่เป็นผู้ช่วยโค้ชก็ได้คุมก็ได้ฝึกเจ้าหนูรีสวิลเลียมอยู่แล้วแน่นอนเขาจะต้องรู้แน่นอนว่ารีสวิลเลียมเป็นยังไงอย่างแรกเลยเขาบอกวันแรกเนี่ยที่เรายืมตัวเข้ามานะครับ รีสวิลเลียมเดินมาตัวสูงโย่งเลยครับ หกฟุตห้านิ้ว นะหกฟุตห้านิ้วเนี่ยมันร้อย ร้อยเก้าสิบปลายๆอยู่แล้วแล้วซึ่งปัจจุบันไม่รู้ว่าอายุเพิ่งจะสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยยังสูงได้มากกว่านี้อีกนะครับตอนนี้สิบเก้าย่างยี่สิบเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเขาสูงทะลุสองร้อยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ นะเขาเดินเข้ามาด้วยส่วนสูงที่ชะลูดเลยพร้อมกับใบหน้าที่เด็กละอ่อนมาเลยนะครับ เออเด็กละอ่อนมาเลยนะครับแต่สูงมาก แต่อย่างไรก็ตามเพนเนี่ย เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยวิลเลียมเนี่ยเจอกับปัญหาเหมือนกันนะ เสียประตูช่วงแรกๆเลยได้ลงเล่นเนี่ยเสียประตูง่าย แล้วก็มีเจอกับรอยบอบช้ำเจอกับสักพักลงไปกองกับพื้นเวลาเล่นกับเจอกับคู่แข่งในในในนอกลีกอะนะเขารู้เลยว่าเฮ้ยมันต่างกันว่ะระหว่างแม้ว่าจะเป็นลีกล่างนะ กับ ยู ยี่สิบสาม มันต่างกัน ยู ยี่สิบสาม มันเล่นมันก็เจอกับเด็กด้วยกันแต่คุณมาเล่นฟุตบอลอาชีพแม้คุณจะเจอกับลีกที่ต่ำกว่าแต่พวกนั้นเขาคือนักฟุตบอลอาชีพเขาร่างกายแข็งแกร่งกำยำ ทั้งนั้นนะครับซึ่งตอนแรกเจอกับปัญหาจริงๆแล้วเจอกับลูกตุกติกของกองหน้าฟันศอกบ้างอะไรบ้าง รีสวิลเลียมไม่ไหวครับช่วงแรกสามสัปดาห์แรกไม่ไหวเราก็ตัดสินใจกันว่าเฮ้ย เราจะต้องให้รีสวิลเลียมเนี่ย พักก่อนได้เรียนรู้และได้ปรับตัวสักแป๊บหนึ่ง แล้ววิลเลียมได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นจริงๆเพนบอกนะครับเพนยังกล่าวอีกนะครับว่าวิลเลียมเนี่ย พอหลังจากได้พักแล้วได้กลับมาอีกรอบนึง เฮ้ยดีขึ้นว่ะ เขาดีขึ้นเขา เริ่มปรับตัวเริ่มจะเรียนรู้แล้วว่าการเจอกับ กองหน้า อาชีพทำยังไงแล้วหลังจากนั้นหกเดือนผลงานคือยอดเยี่ยมจริงๆ ถามว่าอยากยืมตัวมาอีกไหมจริงๆอยากยืมตัว อยากยืมตัวมาร่วมทีมอีกแต่ว่าพอสอบถามเข้าไปสู่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ทันแล้วลิเวอร์พูลบอกว่านี่คืออยู่ทีมคือต้องต้องเก็บไว้ใช้ในใช้งานในทีมชุดใหญ่แล้วแล้วก็ แล้วก็ได้ลงเล่นกับเกมอาแจกไปแล้วอ่ะเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนอ่ะนะครับจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ได้เล่นในเกมแชมเปี้ยนลีก เจอกับ ล่าสุดเนี่ยเจอกับมิดทิลแลนด์ไปหกสิบนาทีแล้วอ่ะคือมันไม่ทันแล้วคือเขาเขาก้าวไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ นะ นอกจากนี้โค้ชคนนี้เพนเนี่ยยังยังบอกอีกนะครับว่ารีสวิลเลียมเนี่ย เป็นเด็กหนุ่มที่ ถ้าพูดถึงความนิ่งความมั่นใจอ่ะเกินอายุอยู่แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับอายุในวัยสิบเก้าปีเนี่ยนิ่งเกินอายุนะครับแล้วรูปร่างดี นะหลังจากนี้เขาก็เชื่อว่า ลิเวอร์พูล น่าจะได้ใช้งานเขาแหละนะครับ เขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจเป็นคือมันไม่ใช่ความเย่อหยิ่งนะแต่เพนอธิบายว่ามันคือความมั่นใจในลักษณะที่ว่าเขารู้ตัวเดียวว่า ตัวเองมีจุดเด่นด้านไหนมีความมั่นใจด้านไหน ไม่ได้หลงระเริงแต่มั่นใจและซึ่งความมั่นใจมันสำคัญกับการที่คุณและโดยเฉพาะยิ่งคุณก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลคุณต้องมั่นใจและคุณเหมือนกับคุณคุณโอบกอดโอกาสนี้ไว้อะ แล้วแล้ววิลเลียมก็โอบกอดโอกาสนี้ไว้จริงๆอะพูดกันพูดกันก็พูดเถอะว่าวิลเลียมเนี่ย อาจจะได้เป็นตัวจริงในเกมเจอกับเวสต์แฮมด้วยนะครับซึ่งเจนคอปก็พูดถึงเรื่องนี้ครับเจนคอปก็ชมว่าโอ้ รีสวิลเลียมเนี่ยทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะครับปัญหาเดียวของเราเลยคือเรามีเวลาสี่วันจากเกมมิดทิลแลนด์จนไปถึงเกมที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยมีเวลาเตรียมทีมแค่สี่วันซึ่งหลังจากนี้ สื่อต่างๆก็คงจะต้องพูดถึงวิลเลียม พูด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 ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะทำให้นักเตะกดดันด้วยไหมนะแต่แน่นอนมันจะเป็นบทพิสูจน์ของวิลเลียมอีกครั้งหนึ่ง นะ เออ แต่แน่นอนสำหรับเราในเกมที่เจอกับมิดทิลแลนด์วิลเลียม ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเจนคอปก็ชมแล้วก็ยืนยันแบบนั้นนะก็เป็นไปได้สูงครับอย่างที่บอกนะ แต่ทีนี้ ทีนี้ครับดินนี่ฮามันเนี่ยก็บอกว่า ลิเวอร์พูลอาจจะต้องในช่วงหลังจากนี้ก่อนที่จะถึงตลาดมกราคมอ่ะถ้ายังตอนนี้ยังยังซื้อใครไม่ได้เนี่ยมันต้องรอมกราก่อน ถ้า เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นอีกล่ะมีใครเจ็บอีกล่ะ ลิเวอร์พูลจะต้องทำยังไง ดินมาฮามันเนี่ยอดีตนักเตะของเราก็บอกว่าแน่นอนตอนนี้ในเกมกับเวสต์แฮมแมนซิตี้และเลสเตอร์เนี่ยที่รออยู่เนี่ย ถ้ามาติบกลับมาได้ก็น่าจะต้องเป็นมาติบที่ที่ลงเล่นแต่ถ้ามาติบยังกลับมาไม่ได้โอกาสก็น่าจะต้องเป็นของวิลเลียมส์ซึ่งวิลเลียมก็ทำผลงานได้ดีในเกมล่าสุดที่เจอกับมิดทิลแลนด์นะ ก็พูดเหมือนกันครับฮามันก็พูดเหมือนกันแต่ ในทางตรงกันข้ามถ้ามีคนอื่นเจ็บอีกล่ะ สามคนที่เจนคล็อปอาจจะต้องเตรียม standby เอาไว้นั่นก็คือเจมส์มิลเนอร์เฮนเดอร์สันรวมไปถึงจอร์จินโญ่ไวนาดุมที่อาจจะต้องเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์จำเป็นแต่ซึ่งนะผมก็ว่า ถ้ามันไม่จำเป็นก็อยากให้ถึงขั้นนั้นเลยนะครับ นะ เออมันเป็นทางเลือกแก้ไขเฉพาะหน้าถ้าเกิดว่ามันมีใครเจ็บเพิ่มอีกแต่ถ้าไม่เจ็บจะดีกว่านะครับอืม ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของดาบิดอาราบากันดีกว่านะครับหลังจากเมื่อวานก่อนนะครับคริสเตียนฟอสนะครับ ออกมายืนยันนะครับว่าการเจรจาสัญญาใหม่ระหว่างดาบิดอาราบากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันล่มเรียบร้อยแล้วคริสเตียนฟอสเป็นหัวหน้านักข่าวของบิลนะครับซึ่ง แล้วเขาเป็นแฟนบาเยิร์นตัวยงแล้วซึ่งข้อมูลจากบาเยิร์นเนี่ยน่าเชื่อถือทั้งนั้นนะครับ เขายืนยันว่าการต่อสัญญาล่มแล้วครับสำหรับดาบิดอาราบาซึ่งจะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ทีนี้พอหลังจากคริสเตียนฟอสรายงานแบบนี้ก็มีสื่ออื่นรายงานตามมาเลยครับโดยเป็นฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งบอกว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยจับตาดูสถานการณ์ของอาราบาอยู่นะแล้วเมื่อเห็นอาราบาไม่ต่อสัญญาแบบนี้เนี่ยอาจจะดึงมาร่วมอาจจะดึงมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับโดยอาราบาเนี่ยเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กซ้ายและก็มิดฟิลด์ เจนคล็อปก็ชื่นชอบมากอยากได้ตัวมาร่วมทีมเขาก็ว่าอย่างนั้น ทีนี้ มาถามในมุมของผมนะครับอย่างหนึ่งผมก็ต้องบอกตรงๆครับว่าฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อเจ้านี้ ไม่น่าเชื่อถือเลยครับ รายงานข่าวตามกระแสมักจะรายงานข่าวตามกระแสรายงานข่าวที่คาดเดาล่วงหน้า แล้ว ไม่ค่อยเกิดขึ้นจริงอย่างเช่นชอบบอกว่าไวนาดุมจะต่อสัญญาเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่ต่อสัญญาเลยชอบบอกว่าฟันไดตกลงสัญญาได้แล้วจะได้ค่าเหนื่อยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ทุกวันนี้เรายังไม่ได้คุยกับฟันไดเลยมั้งถูกไหมครับอันนี้ผมกำลังจะบอกว่าฟุตบอลอินไซเดอร์มักจะมั่วอยู่เสมอมักจะเขียนข่าวเอากระแสอะไรที่เป็นกระแสก็อาจจะเอาขึ้นมาเป็นกระแสอยู่เสมอ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอาละกันเราอาจจะสนใจจริงก็ได้แต่ผมแค่บอกว่าแหล่งข่าวไม่น่าเชื่อถือเลยแล้ว เรากำลังตามหาเซนเตอร์ที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในพรีเมียร์ลีกลูกโด่งสำคัญมากแล้วดาบิดอาราบาเนี่ยนะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอง คือเกิดมาจากฟูลแบ็กแต่เล่นเซนเตอร์ได้ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบไม่เหมาะสมเลยอย่างยิ่งกับการที่มาเล่นถ้าคุณจะต้องยืนเซนเตอร์ยาวๆหนึ่งร้อยแปดสิบมันมันมันเตี้ยไปนะครับ ดังนั้นผมมองว่ามันไม่น่าเหมาะแต่ถ้าจะเอามาเป็นแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยเออเข้าใจแต่ว่าเราก็มีโรเบอร์สันแล้วมีซิมิคาสแล้วซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นดังนั้นผม คิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ข่าวนี้อาจจะมีมูลความเป็นจริงเพราะว่าข่าวนี้มาจากสื่อในท้องถิ่นนะครับของประเทศเบลเยียมนะครับอย่างโวตบอลอะไรเนี่ยสองสี่แต่เป็นสื่อเบลเยียมนะย้ำอีกทีหนึ่งสื่อบ้านเกิดบอกว่าดีบ็อกโอริกี้เนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะย้ายกลับมาเล่นในเบลเยียมในเดือนมกราคมนี้แบบยืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ คลับบรูชให้ความสนใจโอริกี้นะครับแต่ก็ไม่สามารถตกลงกับลิเวอร์พูลได้แต่ในเดือนมกราคมนี้ครับตัวนักเตะเองก็รู้ดีว่าถ้าอยากไปเล่นในศึกยูโร ก็จำเป็นต้องย้ายออกมา เพราะไม่อย่างนั้นเป็นสำรองเรื่อยๆอ่ะอาจจะหลุดอาจจะหลุดจากทีมยูโรก็ได้ของเบลเยียมอ่ะก็จำเป็นจะต้องย้ายออกมาซึ่งอาจจะย้ายมาเล่นแบบยืมตัวแล้วแล้วทีมที่มีโอกาสมากๆเลยก็คือคลับบรูชนะครับนี่คือรายงานจากสื่อในบ้านเกิดของโอริกี้ มาดูสีสันกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็มีมุกขำๆนะครับ เจมส์เพียร์สเนี่ยนักข่าวคนดังเขาบอกโอ้โหหลังจากฟาบินโญ่เจ็บเนี่ยเขาก็แท็กโพสต์ทวิตเตอร์นะแล้วก็แท็กไปหาคาราเกอร์คาราเกอร์ มาเมลวูดนะพรุ่งนี้มาเมลวูดเลยสิบโมงเช้ามาซ้อมหน่อย นะเตรียมรองเท้ามาด้วยนะครับ คืออารมณ์แบบว่าเอ้ยไม่ไหวแล้ววิกฤตแล้วคาราเกอร์มาช่วยหน่อยมาซ้อมหน่อย คาราเกอร์บอก I'm here now นะ คือข้ามาแล้วเจมส์เพียร์สนะสนิทกันอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นการสีสันนะครับว่า <laughs> คาราเกอร์แกพร้อมกลับมาแต่เป็นคงพูดเล่นแหละนะครับมาดูกันที่ฮาวิฮาวิเอเลียตกันบ้างมาดูฟอร์มนักเตะของเราว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย พวกที่ไปเล่นยืมตัวใครน่าสนใจบ้างอะเอเลียตแม้ว่าทีมจะแพ้สองประตูต่อสี่นะครับแพ้ให้กับเรดดิ้งทีมนำนะครับทีมทีมบนบนของตาราง แพ้ไป สองสี่ แต่ว่า เอเลียต assist ลูกหนึ่งครับ cross ให้กับอดัมนะครับ นี่
Three minutes for over.
cross จากด้านขวาเข้ามาแล้วอดัมก็ยิงโอ้ไปก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับมียิงมี assist อยู่ต่อเนื่องเลยขณะที่มาโก้กูยิต ได้ลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับกับปอร์โต้ยี่สิบนาที โอเค ส่วนสตีเวนเจอร์ราร์ดของเรานะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะลิฟวิงสโตน สองศูนย์ ส่วนเซลติกคู่แข่งนะครับเสมอกับอาบาดีนสะดุดอีกแล้วทำให้เรนเจอร์ตอนนี้มีแต้มฉีกห่างเซลติกไปแล้วถึง หกแต้ม อ่ะภาวนาเอาใจช่วยเรนเจอร์ของเจอร์ราร์ดกันต่อไปครับ โอเคประมาณนี้ครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาถ่ายหนึ่ง สอง สามผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองสามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจ add ไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพฝากกด subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับโคตรแอ็ค ทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน subscribe แล้วมุ่งสู่ สองแสน subscribe ทุกๆคนเป็นส่วนร่วมนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับช่องทางอื่นๆก็ติดตามได้ Twitter ไอ จี แฟนเพจ Facebook โคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลติดต่อโฆษณาก็ทำได้วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ